พัชรวาทลงพื้นที่จังหวัดระนองมอบการบ้าน สิบเอ็ด ข้อให้ หก จังหวัดอันดามัน พัชรวาทลุยพื้นที่ระนองมอบการบ้าน สิบเอ็ด ข้อให้ หก จังหวัดอันดามัน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาพื้นที่แก้ไขปัญหาชาวบ้านดูแลนักท่องเที่ยวให้สะดวกปลอดภัย พร้อมกำชับเร่งรัดปัญหาสร้างสะพานก่อพยายามสั่งลาดตระเวนจับตาเข้มบุกรุกป่าป่าชายเลน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกสิบเจ็ด พลตำรวจเอก พัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทส ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดระนองก่อนจะเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ คณะรัฐมนตรีสัญจร ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ โดยในช่วงเช้าได้เดินทางไปเป็นประธานพิธีเปิดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดและศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพจากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมและรับฟังรายงานผลงานดำเนินงานพัฒนาพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหาด งาวขณะที่ช่วงบ่ายได้ไปยังศูนย์วิจัยทรัพยากรป่าชายเลนที่สามเพื่อประชุมติดตาม การดำเนินงานของหน่วยงานในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน กระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล พร้อมกับตรวจเยี่ยมและรับฟังรายงานผลการดำเนินงานพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง โดยพลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าจากการลงพื้นที่และรับฟังข้อมูลสถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทั้งหกจังหวัดขอให้หน่วยงานดำเนินการ สิบเอ็ด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง โครงการที่ผ่านความเห็นชอบจากการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนให้หน่วยงานเจ้าของโครงการติดตามและเร่งรัดการดำเนินงานประกอบด้วยโครงการมารีนาชุมชนยกระดับคุณภาพโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเรือท่องเที่ยวชุมชนทะเลอันดามัน สอง โครงการติดตั้งท่าเทียบเรือลอยน้ำบริเวณอ่าวประมงเกาะหลีเป๊ะอุทยานแห่งชาติตะรุเตา สาม โครงการสำคัญในพื้นที่ที่ให้หน่วยงานเร่งรัดดำเนินการโดยให้ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท และให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานได้แก่โครงการจัดตั้งศูนย์พฤกษศาสตร์พังงา ด่านพญาพิษ โครงการพัฒนาสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ด้านสัตว์ป่าไครงอการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโครงการติดตั้งท่าเทียบเรือลอยน้ำบริเวณถ้ำมรกตหมู่ที่สองต.เกาะลิบอำเภอกันตังจังหวัดตรังโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ฝั่งอันดามัน จังหวัดระนอง โครงการป่าในเมืองประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองจังหวัดระนอง สี่ การดูแลนักท่องเที่ยวในพื้นที่หกจังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่งให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมของสถานที่การดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวว่ารวมถึงวางแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามขีดความสามารถในการรองรับ Carrying Capacity อย่างเหมาะสมรวมทั้งให้ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำด้วย ห้า การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ขอให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจัดทำแผนเพื่อแก้ไขปัญหาโดยให้กรมทรัพยากรธรณีเข้าร่วมดำเนินการกำหนดพื้นที่และมาตรการที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ หก การป้องกันและแก้ไขปัญหาการบุกรุกป่า ป่าชายเลนให้เร่งรัดจัดการแก้ไขปัญหาอย่างเข้มงวดเฝ้าระวังและลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง เจ็ด การแก้ไขปัญหาขยะทะเลต้องแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ และปลายน้ำ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาร่วมกับเครือข่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ทสม ทำความเข้าใจกับอปท ด้วย แปด พื้นที่จัดการขยะให้กรมป่าไม้ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษสำรวจและจัดทำพื้นที่จัดการขยะในพื้นที่ป่าโดยประสานงานร่วมกับอปท.เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างยั่งยืน เก้า การพัฒนาพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองและพัฒนาพื้นที่ให้ประชาชนเยาวชนนักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาหาความรู้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด สิบ ขอความร่วมมือชาวประมงและชาวประมงพื้นบ้านทำการประมงอย่างระมัดระวังในช่วงฤดูวางไข่ เดือนพฤศจิกายน กุมภาพันธ์ ตลอดจนตรวจตราเครื่องมือประมงที่วางข้ามคืนเพื่อช่วยลดผลกระทบของเต่าทะเลจากเครื่องมือประมง สิบเอ็ด การก่อสร้างสะพานที่เกาะพะยามซึ่งเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจให้หน่วยงานเร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต่อไปขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทุกท่านให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถช่วยกันเร่งรัดแก้ไขปัญหาเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมกับหกจังหวัดอันดามัน ที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรป่าชายเลนที่สามได้เกิดไฟฟ้าดับกระทันหันทำให้พลตำรวจเอกพัชรวาทต้องรับฟังการรายงานการดำเนินงานภายนอกห้องประชุมท่ามกลางธรรมชาติใช้เวลาเกือบ สี่สิบ นาทีโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเป็นกันเอง